นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมะปุกปุกกูจะปลุกลูกพระนานาพระอัคระเลขจันทร์ภาคคาถากูจะปลุกเขี้ยวและงากู จะปลุกพญาขุนแผนอันเรืองฤทธิ์สุนะโมโลนะมะพะทะพระผู้ฤาษีพระอนุรุตประเทศแก่กูพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติโอมะปุกปุกกูจะปลุกลูกพระนานาพระอัคระเลขจันทร์พระคาถากูจะปลุกเขี้ยวและงาพระผู้ฤาษีแก่กูพุทธังสรติธัมมังสรติสังฆังสรติ สุนะมโลนะมะปะทะสุนะมโลนะมะปะทะสุนะมโลนะมะปะทะโอมะปุกปุกกูจะปลุกลูกพระนานาพระอัคระเลขจันทร์พระคาถากูจะปลุกเขี้ยวและงากูจะปลุกพญาขุนแผนเรืองฤทธิ์สุนะมโลนะมะปะทะนะโกโลโหติสโมเยยุทธันนิทินิฐานีนามะวิจุงทะเลน